ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินางสาวสุรีวรรณนาคาสาย
ค่ะยายแจ่มพามาเที่ยว บุญเดือน 6งานเจ้าพ่อแลจังหวัดชัยภูมิ
นะครับ เชิญครับท่านผอ. โรงเรียนด้วยครับผอ. โรงเรียนมาไหม
งานยิ่งใหญ่สวยงามหลายจ้า
ครับ ท่านนายอำเภอพัชนันทองผาดนะครับวันนี้มาสวยสวยเลยนะท่านนายอำเภอนะพี่น้องเนินสง่าอยู่ไหนเนินสง่า พูดอยู่หลายหม่อง พี่น้องเนินสง่า ลูกนักเรียน คุกเข่าลูกคุกเข่าอันนี้ต้องขออนุญาตเพื่อเป็นเกียรติให้กับลูกๆนักเรียนโรงเรียนเนินสง่าวิทยาโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอและอยู่ภายใต้การ ดูแลของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เรียกง่ายๆก็คือโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะครับโรงเรียนระดับมัธยมศึกษานี่มีสังกัดมัธยมศึกษาชัยภูมินะครับ60 กว่าโรงเรียนนะครับโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิมัธยมเนี่ย26 โรงเรียนนะครับอันนี้เป็น เรื่องของมัธยมศึกษานะครับที่มีสังกัดชัดเจนนะครับแต่หลักสูตรการจัดการเรียนการสอนเหมือนกันนะครับ mini heart ดีไหมครับ mini heart บิดบังเห็นหมา <laughs> แต่ท่านนี่ mini heart พนักมาเนี่ย น่ารักมากครับ mini heart นายอำเภอก็น่ารักอะเนาะ <laughs> นะครับท่านประธานสภาสถาพรสงครามก็สวยนะน่ารักนะฮะท่าต่อไป strong ครับ strong strong เอามือเอาไลท์ก่อนใช่ไหมไลท์เอา strong ก่อนครับ strong กำปั้นครับเนินสง่าแข็งแรง โอ้เป็นทหารเนาะเป็นทหารเนาะ เดี๋ยวลำดับถัดไปก็จะเป็นการแสดงของศิลปินลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลทั้ง 6 ท่านนะครับที่จะมาขับขานผลงานเพลงเอาแบบไฮไลท์เลยนะครับแต่ยังไงก็ตามขอบคุณท่าน นายอำเภอเนินสง่าขอบคุณท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิท่านสถาพรสงครามท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิท่านสุชีพเสวตกมลและคณะคุณครูนักเรียนโรงเรียนเนินสง่าวิทยาครับขอความกรุณาท่านพี่เป็นเจ้าของรถคันหมายเลขต่อไปนี้ครับ
เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกไก่คควาย5751ชัยภูมินะคะมาไปขยับรถของท่านณ เวลานี้ด้วยนะคะเพราะรถของท่านจอดปิดทางนะคะ
จอดปิดทางนะครับเนื่องจากว่าการจราจรไม่สามารถปฏิบัติต่อไปได้เนื่องจากรถคันนี้นะครับไม่ เคลื่อนออกจากที่ตั้งไม่ได้จึงทำให้รถติดขัดนะครับกค
5751 ชัยภูมิขยับรถณเวลานี้ค่ะด่วนค่ะ
5751ชัยภูมิ ครับ ใช่ครับพี่จุมาพี่จุมาพี่จุมา <laughs> พี่น้องลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลขอเสียงหน่อยจ้า
โอ้ยจะแม่เพิ่นพ่อบักคัก
ขอบคุณทุกการรับชมสวัสดี
ส่วนสิหาโมงแรงให้จังใดน่ะ
แต่ว่า
สิบ่เป็นตะคริว
ค่ะ